บทที่ สาม บาปกาเมสุมิจฉาจารา เงาสวาทของตาชู คืนต้องสาปแห่งตัณหา ตาชู ชายวัยห้าสิบเศษ ผู้มีใบหน้าคมคาย ผิวคล้ำแดด และรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่พร้อมจะหว่านเสน่ห์ได้ทุกเมื่อในหมู่บ้านหนองน้ำใส เขามีฉายาที่เหล่าชายหนุ่มกระซิบกันอย่างอิจฉาว่า พรานราตรี เพราะเขาไม่เคยพลาดเหยื่อที่หมายตา ไม่ว่าจะเป็นสาวโสดที่เฝ้ารอเนื้อคู่ หรือแม้แต่ภรรยาที่ต้องเดียวดายของชาวบ้านที่ออกไปทำนาต่างถิ่น ตาชูเชื่อว่าเสน่ห์ของเขานั้นอยู่เหนือกฎเกณฑ์ได้ คอ และคำว่า บาป คือนิทานที่เอาไว้หลอกเด็ก ในงานวัดประจำปี ตาชูใช้คำหวานดุจน้ำผึ้งหยดใส่ใจของแม่ละมุด ลูกสาวกำนันที่เพิ่งกลับจากเมืองกรุง คำพูดของเขาเต็มไปด้วยคำสัญญาว่าจะสร้างบ้านหลังใหญ่และพาไปใช้ชีวิตสุขสบายในกรุงเทพ ทั้งที่เขาเป็นเพียงชายแก่ที่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ความเชื่อมั่นในตัวเองที่เกินเหตุทำให้เขาไม่เคยมองเห็นน้ำตาของแม่นวลภรรยาผู้ซื่อสัตย์ที่ต้องทนอยู่กับความอับอายเพราะชื่อเสียงของสามี ตัณหาคือโซ่ที่มองไม่เห็น มันพันธนาการเราให้ทำตามความปรารถนาชั่วร้าย โดยไม่สนใจว่าใครจะเจ็บปวด วันหนึ่งขณะที่ตาชูกำลังเดินกลับจากล่าเหยื่อ คนล่าสุดคือ แม่เผาหญิงไม้ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากด้านหลัง เมื่อหันไปก็พบเพียงความว่างเปล่า ทว่าเงาดำทะมึนที่คล้ายควันไฟกลับปรากฏขึ้นจากพื้นดิน มันไม่ได้มีรูปร่างชัดเจน แต่ให้ความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีใครยืนหายใจรดต้นคอ ทุกครั้งที่เขาพยายามแตะต้องผู้หญิงคนอื่น เงาเหล่านั้นจะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้มีแค่เงาเดียวอีกต่อไป แต่เป็นกลุ่มเงาที่ส่งเสียงกระซิบกระซาบด้วยถ้อยคำตำหนิที่เขาเคยใช้ล่อลวงเหยื่อในอดีต เสียงที่หนึ่ง รักจริง คำที่เจ้าพูดกับข้า เสียงแหลมเล็กของเหยื่อที่ถูกทิ้ง เสียงที่สอง จะรับผิดชอบ คำที่เจ้าไม่เคยทำ เสียงแหบโหยของภรรยาชาวนา ความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นเมื่อตาชูมองกระจก เขาไม่เห็นเงาสะท้อนของตัวเอง แต่กลับเห็นใบหน้าของเหยื่อสาวหลายคนซ้อนทับกันอย่างบิดเบี้ยว ใบหน้าเหล่านั้นแสดงออกถึงความโกรธแค้นและเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง บางครั้งใบหน้าเหล่านั้นก็กลายเป็นใบหน้าของแม่นวลภรรยาของเขาเอง ที่มองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าและผิดหวัง เขาเริ่มแยกแยะความจริงไม่ได้ว่า ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าคือภรรยา เหยื่อในอดีต หรือเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความสำนึกผิดที่ถูกกดทับ ยิ่งเขาพยายามหลีกหนีด้วยการดื่มสุราหรือแสวงหาความสัมพันธ์ฉาบฉวยมากเท่าไหร่ ภาพลามกอนาจารในอดีตก็ยิ่งฉายซ้ำในหัวเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เสียงคร่ำครวญและเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเงาตามมาหลอกหลอนไม่เว้นแม้แต่ในความฝัน ดวงตาของเขาเริ่มสู้แสงไม่ได้และพร่ามัวลงเรื่อย คอ จุดจบในคืนจันทร์เต็มดวง บาปที่ย้อนคืนสู่แสงสว่าง ในคืนเดือนเพ็ญที่สว่างไสวเป็นพิเศษ ตาชูกำลังนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียง จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบ ราวกับถูกห่อหุ้มด้วยหมอกน้ำแข็ง เขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาพบกับฉากที่ทำให้เลือดในกายแข็งตัว เงาผู้หญิงนับสิบยืนล้อมรอบเตียงของเขา พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงเงาดำอีกต่อไป แต่มีรูปกายที่โปร่งใสเหมือนควัน พวกเขาสวมชุดที่เขาจำได้ดีว่าเป็นชุดของเหยื่อที่เขาเคยทำลายชีวิตมาแล้ว ใบหน้าของพวกเขานิ่งเฉยแต่ดวงตาฉายแววอาฆาต มือเย็นจัดที่ไร้เลือดเนื้อของพวกเขาสัมผัสใบหน้าของตาชูอย่างแผ่วเบา แต่ความเย็นนั้นทะลุทะลวงเข้าไปในกระดูก จากนั้นเงาหญิงสาวที่เป็นเหยื่อคนแรกของเขาก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เงาของนิ้วเรียวยาวของเธอปาดผ่านดวงตาทั้งสองข้างของตาชูอย่างช้า ขอไม่มีการบาดเจ็บทางกาย ไม่มีเลือดออก แต่มีความรู้สึกเหมือนดวงตาถูกดับแสง อย่างถาวร เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องในยามเช้า แม่นวล พบสามีนั่งนิ่งอยู่กลางบ้าน ใบหน้าของตาชูซีดขาว เหงื่อการไหลเป็นทาง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตาทั้งสองข้างของเขาบอดสนิท มันไม่ใช่การบอดจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่เป็นความบอดทางจิตวิญญาณ สิ่งที่เขาเห็นนับจากนั้นมีเพียงความมืดมิดอันเป็นนิรันดร์ที่ฉาบด้วยภาพหลอนของการกระทำผิดในกามที่เขาเคยทำซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จักจบสิ้น บาปกาเมสุมิจฉาจารา ได้ปิดกั้นแสงสว่างจากดวงตาของเขาตลอดไป และกลายเป็นผู้ต้องโทษที่ถูกลงทัณฑ์ด้วยความมืดและภาพจำของตัณหาชั่วนิรันดร์
คติธรรมเรื่องนี้ บาปแห่งกามราคะนั้น อาจให้ความสุขเพียงชั่วแล่น แต่ผลกรรมของมันนั้นหนักหน่วงและถาวร มันไม่ได้ทำลายร่างกายผู้อื่นด้วยการทุบตี แต่ทำลายด้วยการขโมยความบริสุทธิ์และศักดิ์ศรีของพวกเขา จงจำไว้ว่า การกระทำที่เกิดจากความมืดบอดแห่งตัณหา จะย้อนกลับมา ปิดกั้นแสงสว่าง ในชีวิตของเราเอง กรรมไม่เพียงแต่ทำให้เราสูญเสียสิ่งที่รัก แต่ยังลงทัณฑ์เราด้วยการฉายซ้ำ ความผิดพลาดในอดีตของเราเอง จนกว่าชีวิตจะหาความสงบไม่ได้เลย ตัณหาเป็นเหมือนเถาวัลย์ที่จะเจริญงอมอย่างไม่มีวันสิ้นสุดในใจของคนประมาททำให้ต้องกระโดดวงเวียน ในความทุกข์ไม่จบสิ้นเหมือนลิงโลภผลไม้ การแสวงหาความสุขจากกามราคะเป็นเพียงความสุขชั่วคราว แต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ระยะยาวและสร้างโศกเศร้า ทางพ้นทุกข์คือการรู้เท่าทัน ความคิดและกิเลสที่แทรกแซงในใจของเรา และใช้สติพัฒนาไปสู่ศีล สมาธิปัญญา เพื่อขจัดตัณหา ออกจากใจให้ได้ สรุปคือตัณหาราคะเป็นเจ้านายที่ไร้กาจจงมีสติและปัญญาเพื่อสู้กับมัน และทำให้จิตใจเป็นอิสระ จากความทุกข์ การสนับสนุนของคุณช่วยสร้างสรรค์ ผลงานให้กับเราได้